รู้หรือไม่กล้วยดิบกินได้และมีประโยชน์มากด้วย วันนี้แม็กจะเอากล้วยดิบมาให้แม่กินครับ ปกติแล้วเนี่ยแม่แม็กเป็นคนไม่กินกล้วยเลยครับ แค่เห็นแค่ได้กินเนี่ยแกก็จะอ้วกแล้ว แต่รู้หรือไม่ครับว่ากล้วยดิบเนี่ยประโยชน์เยอะมาก ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นกรดไหลย้อนแก้โรคกระเพาะหรือแม้แต่ท้องเสียก็ดีเยี่ยมเลยครับ แต่เขามีวิธีการกินยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
แม็กครับวันนี้แม็กมี กล้วยดิบมาให้กิน
ขี้บอก
<laughs> กินกล้วยดิบแล้วเป็นไรนะ
ขี้บอก
ถ่ายไม่ออก แม่รู้ไหมกล้วยดิบไปกินดีอย่างนี้เลย เคยกินเปล่ากล้วยดิบอะ
ว่า
จริงเหรอปกติแม่เขาไม่กินกล้วยอยู่แล้วใช่ไหมแม่เป็นคนไม่ชอบกินกล้วย
มันฝาด
มีใครไม่ชอบกินกล้วยเหมือนแม่มั้งทำไมถึงไม่กินกล้วย
ฮะ
ทำไมถึงไม่กินกล้วย
ตอนแพ้ท้องหนูเลยมันอ้วกอ้วกจน
อ่ามันเหม็นเหรอ
มันเหมือนมันอ้วกไงไม่รู้มันเลยไม่กิน
ก็ เหรอ หลังจากนั้นก็เลยไม่กินอีกเลย <laughs> กล้วยน้ำว้าไม่กิน
กล้วยน้ำว้านี่นะ
ไฮโซ รู้ไหมกล้วยดิบเนี่ยประโยชน์อย่างนี้ เคยเป็นโรคกระเพาะไหม
ไม่เคย
เคยเป็นกรดไหลย้อนไหมใครที่เป็นโรคกระเพาะใครเป็นกรดไหลย้อนครับให้กินกล้วยดิบ
ไม่เคย เหรอ
กินกล้วยดิบอย่างนี้เลย แม่ว่ามันอะไรนะ มันฝาด มันขมใช่ไหม
มันฝาด
หนูมีวิธีอ่าเดี๋ยวเอามาให้แม่กินรอตรงนี้แป๊บนึงนะชาดา นี
อันนี้อะไรอ่ะ
่ <laughs> มันคืออันนี้กล้วยดิบที่หนูเอาไปอบแห้งครับอ่านี่หนูอบแห้งเองเลยนะ
เหรอ
นี่อบแห้งเสร็จแล้วมาปั่นเป็นผงแบบนี้ครับ เห็นปะนี่มันจะเป็นผงผงผงกล้วยดิบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นปะนี่
เหมือนข้าวคั่ว
อ่ะลองดมดิ ลองดมลองดมลองดม
อืม
อ่าอ่าจะลองชิมไหม
เหมือนข้าวคั่ว
<laughs> นี่ครับเขาให้ชงนะกับน้ำร้อนครับ เอากล้วยดิบผงแบบนี้มาชงกับน้ำร้อนครับ กินก่อนอาหารสามเวลาช่วยลดกรดในกระเพาะนะครับ แล้วก็ช่วยเคลือบกระเพาะครับทำให้ป้องกันโรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนได้ด้วย
เออที่ที่เขาว่ากินกล้วยน้ำว้าสุกแล้วก็กินนมด้วยมันช่วยไปเคลือบกระเพาะนะ
ถูกแต่นี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งครับ คุณสามารถทำเก็บไปกินได้ครับนี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมแบบแห้งดูก่อนนะอ่ะ ลองนะ
ลองดู
<laughs> อ่านี่ลองแบบแห้งดูนะว่าแบบแห้งจะเป็นยังไง เป็นไง
มันมัน จืดๆผงๆเนาะ
จืดๆใช่มันมันอบเป็นแห้งแล้วไงเอ๊ะแบบแห้งนี้กินแล้วมันจะช่วยหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าต้องมาชงเป็นแบบนี้ก่อน
อืม คล้ายๆเหมือนกินกล้วยฉาบอ่ะ
เออใช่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 แห้งๆเลยครับไม่มีรสชาติอะไรเลยเนาะ
ไม่ไม่
จืดๆครับ
ถ้าถ้าใส่น้ำตาลเครื่องน้ำตาลมันก็จะเหมือนกล้วยฉาบ
อืม
เนี่ยเหมือนกล้วยฉาบ
อืม อ่าเพลงอย่างนี้กินได้เหรอ
อย่างนี้กินได้ถ้าเป็นเละๆสุกๆงี้กินไม่ได้ มันจะอ้วก
<laughs> โอเค
ถ้าแห้งๆกินได้
อืม อยากลองชิมไหมหนูทำมาแล้วชงน้ำร้อนมา มาอ่ะลองอ่ะลองดมดูก่อนว่ามีกลิ่นกล้วยเปล่าเขาเขาไม่ชอบกินกล้วยอ่ะลองดมดู
มันก็มีแน่
มีเหรอ
<laughs>
ไม่หนูไม่ได้กินน่ะอ่ะลองชิม <laughs> มีคนกลัว อ่ะลองลองลองชิมลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย
จะอ้วก
ลองชิมดูก่อน อ่ะ อืมเป็นไง
หวานหวาน
หวานหวานหนูใส่น้ำผึ้งแล้วรสชาติอะมีกลิ่นกล้วยไหม
มี
มีแล้วเรากินได้ไหม
กินได้อยู่
อ่ะไหนลองลอง อ่านี่
แต่พอแล้ว
<laughs> คน <laughs> คนไม่ชอบกินกล้วยทุกคนเนี่ย อืม มันก็จะเป็นแบบน้ำเยิ้มๆอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาจริงๆอร่อยนะอร่อยนะเรากินได้เลยอ่ะ เหมือนกินแบบว่า เหมือนกินโจ๊ก ก็ไม่เชิงจะเหมือนกินขนมก็ไม่ใช่เนาะ
เหมือนกินข้าวโอ๊ต
เออเหมือนกินข้าวโอ๊ต
ที่ ใช่
ใช่
เราว่า
ข้าวซีรีแลกอะที่ป้อนหนูอะ
เออเหมือนซีรีแลก
เขาไปทำขายกันด้วยนะแม่ไปบดเป็นผงเงี้ยแล้วก็ติดยี่ห้อแล้วไปขายครับเออให้กับคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือคนเป็นกรดไหลย้อนนะครับเป็นแบบสูตรจากธรรมชาติ
เหรอ อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่ต้องผสมอะไรดีต่อร่างกายไงนะฮะอ่าใครอยากรู้วิธีการทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวแม็กพาไปดูวิธีการทำกันครับไปดูนะ
ไปดู
ดูพร้อมๆกันครับไปเลย เอาเกลือใส่น้ำครับ ปอกเปลือกกล้วยครับ หั่นตูดท้ายครับแล้วก็กรีดกลางแบบนี้ครับนี่ เอามีดเลาะออกครับ จะได้ ด้านเนื้อในกล้วยแบบนี้ครับ แล้วก็เอาแช่น้ำเกลือไว้ครับ เอากล้วยที่แช่น้ำไว้ครับมาหั่นเป็นแว่น ตากแดดครับ เรียงเป็นเลย กำลังจะตากกล้วยเลยครับเมฆฝนเนี่ยมาเต็มเลยช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับแต่แม็กปิ๊งไอเดียได้อยู่อย่างหนึ่งครับไม่รู้บ้านใครจะมีเหมือนแม็กบ้างนะแม็กมีพัดลมไอร้อนครับพอดีช่วงหน้าหนาวเนี่ยซื้อมาไว้ครับก็เลยไปเจาะกล่องครับเพื่อเอาพัดลมยัดลงไปครับเป็นการ ดี ไอ วาย เครื่องอบแห้งครับใครมีลองเอาไปใช้กันดูนะแม็กทดลองแล้วครับเฮ้ยมันใช้ได้เนี่ยครับเจาะรูด้านบนนะครับหนึ่งรูเพื่อเอาพัดลมใส่ครับแล้วก็ด้านล่างเพื่อให้ไอร้อนมันพัดผ่านครับนี่เลยครับแค่นี้เองง่ายมากๆครับไม่ต้องไปซื้อเครื่องอบแห้งเครื่องเป็นหมื่นๆเลยใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยมันแห้งแล้วดูดิแห้งด้วย ดูดิแห้งจริงๆด้วยอ่ะอ๋อสุดยอด ผงกล้วยดิบนะครับมีสรรพคุณบรรเทาอาการโรคกระเพาะอาหารครับและกรดไหลย้อนได้ดีมากๆเลยถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดของคนไทยวันนี้แม็กซ์สดจากสวนน่านเลยนำสูตรมาแบ่งปันกันครับกล้วยนะครับถูกจัดให้เป็นยาบัญชีหลักแห่งชาติครับประเภทสมุนไพร
ในกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกนะครับมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเยอะมากเลยครับให้พลังงาน ห้าสิบเก้า กิโลแคลอรี่ครับและมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนรวมถึงวิตามินและเกลือแร่ต่างๆด้วยครับในกล้วยดิบนะครับจะมีรสชาติฝาดครับช่วยแก้อาการท้องเสียสมานแผลในลำไส้ครับรักษาแผลในกระเพาะอาหารและเขายังมีสารแทนนินด้วยครับช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Good Life ครับ ตากกล้วยจนแห้งเรียบร้อยครับเราก็จะเอามาเข้าเครื่องปั่นครับ แค่นี้เองครับเสร็จแล้วเรียบร้อยบ้านใครมีกล้วยเยอะๆนะลองเอามาแปรรูปทำเป็นยาสามัญประจำบ้านครับดีกว่าไปซื้อเขากินนอกจากนี้นะแม็กว่ายังสร้างอาชีพให้กับชุมชนได้ครับลองรวมกลุ่มกันนะทำแปรรูปครับติดสติกเกอร์ส่งออกหรือว่าขายได้เลยครับส่วนวิธีการรับประทานนะครับเพื่อรักษาโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนนะครับนำกล้วยผงเนี่ยสิบกรัมครับชงกับน้ำร้อนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร สามารถใส่น้ำผึ้งเพื่อเติมความหวานได้ด้วยนะครับดื่มก่อนทานอาหารทั้งสามมื้อนะครับประมาณสิบนาทีแค่นี้ก็จะบรรเทาอาการปวดท้องโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนได้ดีมากๆเลยครับใครที่เห็นว่าคลิปของแม็กมีประโยชน์และมีสาระดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กซ์สดจากสวนน่านด้วยนะครับคลิปหน้าแม็กจะพาทุกคนไปดูสมุนไพรอะไรหรือว่าผลไม้แปลกๆอะไรรอติดตามชมกันนะครับ